วันชัยยืนยันยึดหลักการเดิมยกมือให้เพื่อไทยเสนอชื่อเศรษฐานั่งนายกรัฐมนตรีเชื่อได้เสียงสนับสนุนจากสวมากกว่า สิบสาม คนเดิมค่ะนายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสาม สวที่เคยยกมือเห็นชอบให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวตครั้งก่อนหน้านี้ระบุถึงทิศทางการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ค่ะว่าตนยังคงยึดในหลักการเดิมก็คือหากใครรวมเสียงข้างมากได้ตนก็จะยกมือให้ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะรอบนี้หากพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตนก็จะยกมือให้แต่ส่วนตัวเชื่อว่ายิ่งหากไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ในรัฐบาลด้วยก็ยิ่งจะประสบผลสำเร็จเพราะจะได้เสียงสนับสนุนจากสวเป็นจำนวนมากส่วนหากยังคงมีก้าวไกลอยู่ในแปดพรรคร่วมเหมือนเดิมแต่ลดเงื่อนไขตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองลงเสียงสนับสนุนจากสวจะเป็นเช่นไรนั้นนายวันชัยบอกว่าเชื่อผลของการโหวตจะเปลี่ยนแปลงไปมากค่ะแต่ถึงขั้นจะโหวตได้สำเร็จตามเป้าหมายได้หรือไม่ตนก็ไม่กล้ายืนยันเพราะแค่การเปลี่ยนแปลงแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วนายวันชัยระบุอีกด้วยนะคะว่าเท่าที่ตนดูศักยภาพของพรรคเพื่อไทยน่าจะมีมากกว่าก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นการประสานงานการติดต่อพรรคการเมืองและสวเชื่อว่าเขาทำได้ดีกว่าและจะมีพรรคพวกที่จะให้ความร่วมมือได้ดีกว่าค่ะส่วนคิดว่าในการโหวตนายกรัฐมนตรี สี่ สิงหาคมจะได้เสียงสนับสนุนนายเศรษฐาจากสวมากกว่า สิบสาม เสียงที่เคยโหวตให้นายพิธาหรือไม่นายวันชัยระบุว่าตนเชื่อว่าได้มากกว่าแน่นอนค่ะและหากเงื่อนไขต่างๆลดลงไปด้วยก็ยิ่งจะมีมากขึ้นเพราะเท่าที่พูดคุยจากพรรคพวกและดูจากผลการโหวตครั้งที่ผ่านมาถึงบอกว่าถ้าไม่มีก้าวไกลสวก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ส่วนตัวขอยืนยันยกมือให้อยู่แล้วหากใครรวมเสียงข้างมากได้ขณะที่พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาสมาชิกวุฒิสภากล่าวถึงทิศทางการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่สามในวันที่สี่สิงหาคมนี้ที่ค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินโดยพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ระบุว่ายังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะเสนอชื่อนายเศรษฐาหรือไม่ขอดูก่อนยังตอบไม่ได้ในขณะนี้ค่ะและจะขอรอฟังการแสดงวิสัยทัศน์ในวันที่สี่สิงหาคมนี้ก่อนส่วนที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะมีส่วนในการตัดสินใจโหวตเห็นชอบหรือไม่นั้นพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ระบุว่าก็ขอดูกันวันนั้นอีกครั้งค่ะนอกจากนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากทางพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐยังไม่มีมติโหวตนายกรัฐมนตรี สี่ สิงหาคมไผ่รับถ้าเป็นแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยต้องมีข้อแม้ว่ามีพรรคก้าวไกลหรือไม่ค่ะนายไผ่ ลิกค์ สสกำแพงเพชรและกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงทิศทางการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ว่า พรรคยังไม่มีมติในเรื่องนี้ค่ะเพราะยังไม่ทราบว่าจะมีการเสนอชื่อใครเป็นนายกรัฐมนตรีหรือมีองค์ประกอบอะไรบ้างต้องดูก่อนถึงจะตัดสินใจได้ถ้าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยก็ต้องมีข้อแม้ค่ะว่ามีพรรคก้าวไกลหรือไม่คงต้องมีการพูดคุยในวันนั้นและเมื่อถามว่าคิดว่าการโหวตในวันที่สี่สิงหาคมจะจบหรือไม่นายไผ่บอกว่าเชื่อว่าถ้ามีการเสนอชื่อในวันนั้นก็จบเพราะพรรคเพื่อไทยมีประสบการณ์ในการจัดตั้งรัฐบาลเขาคงมีความพร้อมไม่เช่นนั้นก็ต้องเสียแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไปหนึ่งคนซึ่งคงเป็นแบบนั้นไม่ได้เมื่อถามถึงกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยมีการดีลตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐแล้วนายไผ่กล่าวว่าไม่มีค่ะถ้าดีลกันเรียบร้อยจริงคงต้องมีการแถลงข่าวคิดว่าข่าวที่ออกมาเป็นการคิดไปเองหรือวิเคราะห์ตามความน่าจะเป็นมากกว่าตนคุยกับผู้ใหญ่ในพรรคหลายคนก็ยังไม่มีความชัดเจนธนาคารแห่งประเทศไทยเผยเศรษฐกิจเดือนมิถุนายนฟื้นตัวขึ้นจากท่องเที่ยวเงินเฟ้อลดลงจับตานโยบายของรัฐบาลใหม่ค่ะนางสาวชยาวดีชัยอนันต์ผู้ช่วยผู้ว่าการสายองค์กรสัมพันธ์ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.แถลงเศรษฐกิจและการเงินเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยระบุว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในทิศทางฟื้นตัวโดยภาคการท่องเที่ยวดีขึ้นตามจำนวนนักท่องเที่ยวไทยและชาวต่างชาติมูลค่าการส่งออกสินค้าไม่รวมทองคำเพิ่มขึ้นจากสินค้าเกษตรเป็นสำคัญขณะที่สินค้าอุตสาหกรรมทรงตัวสอดคล้องกับการผลิตภาคอุตสาหกรรมอัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงจากหมวดอาหารสดขณะที่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานลดลงจากผลของฐานสูงในปีก่อนค่ะ และสำหรับในช่วงไตรมาสที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจไทยปรับดีขึ้นเล็กน้อยจากไตรมาสก่อนโดยภาคบริการและการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวตามจำนวนนักท่องเที่ยวไทยและชาวต่างชาติโดยการลงทุนภาคเอกชนปรับตัวดีขึ้นส่วนหนึ่งจากการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ด้านมูลค่าการส่งออกสินค้าที่ไม่รวมทองคำเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากสินค้าเกษตรเป็นสำคัญขณะที่การผลิตภาคอุตสาหกรรมลดลงอัตราเงินเฟ้อทั่วไปและอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานลดลงจากผลของฐานสูงในปีก่อนประกอบกับเงินเฟ้อในหมวดพลังงานลดลงค่ะ โดยกิจกรรมเศรษฐกิจในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังทยอยปรับตัวดีขึ้นตามจำนวนนักท่องเที่ยวและการฟื้นตัวของภาคบริการและในระยะต่อไปยังต้องติดตามเศรษฐกิจและตลาดการเงินโลกที่มีความไม่แน่นอนและผันผวนสูงการจัดตั้งรัฐบาลและนโยบายของรัฐบาลใหม่รวมถึงผลของค่าครองชีพที่อยู่ในระดับสูงต่อกลุ่มเปราะบางพบศพสาวญี่ปุ่นถูกสายชาร์จโทรศัพท์รัดคอเสียชีวิตคาโรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่สามีอ้างภรรยาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อวันนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกภูวนาถดวงดีผู้กำกับการสภ.เมืองเชียงใหม่ได้รับแจ้งเหตุพบหญิงสาวเสียชีวิตภายในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งย่านถนนมหิดลตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะจึงนำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่สืบสวนชุดกู้ภัยและแพทย์เวรโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่โดยที่เกิดเหตุนะคะพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวชาวต่างชาติสัญชาติญี่ปุ่นค่ะเสียชีวิตอยู่ภายในห้องพักทราบชื่อผู้เสียชีวิตคืออามิอายุ ยี่สิบห้า ปีถูกสายชาร์จโทรศัพท์รัดคอนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำสภาพศพคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงและจากการสอบสวนสามีของผู้เสียชีวิตนะคะเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายนั้นเดินทางเข้ามาในประเทศไทยพร้อมกับสามีและเดินทางไปท่องเที่ยวอยู่ที่กรุงเทพจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะได้มีการเดินทางเข้ามาพักที่โรงแรมดังกล่าวในจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับสามีโดยสามีเล่านะคะว่าเข้านอนตอนห้าทุ่มและตื่นมาตอนตีสามก็ไม่พบภรรยาที่นอนอยู่บนเตียงเดียวกันจึงออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อหน้าโรงแรมและกลับมานอนพอตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำก็พบว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วอยู่ภายในห้องน้ำโดยสามีระบุด้วยว่าภรรยาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของสามีค่ะหลังจากนี้ก็จะตรวจสอบภายในห้องพักอย่างละเอียดอีกครั้งและตรวจหาภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อประกอบในสำนวนแล้วก็จะมีการเชิญตัวสามีไปสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News